โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
ครับ
มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่
จะมีพนักงานตำรวจคอยให้บริการท่านอยู่
ผมประเมินไม่ถูกเลยอ่ะ
Sun conure clean cheek lovebird หงส์หยก cockatiel กระตั้วเป็นล้าน
100%ค่ะ ตายเพราะว่าร้อน เราคิดประเมินคร่าวๆสักประมาณ 400 คือเรามาไม่ทัน
ลอตเตอรี่พลัสลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่ 1 ทุกงวด
ไฟไหม้โซนสัตว์เลี้ยงตลาดนัดจตุจักรลามเผาวอด118 ร้านค้า พบซากสัตว์ตายนับพันตัว เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ เหล่าพ่อค้าแม่ค้ายังช็อกลั่นหมดตัวไร้ที่ทางทำมาหากิน เผยมูลค่าความเสียหายสูงสุด 5.5 ล้านบาท เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพวกเขากันค่ะ
30
มีอะไรบ้างคะในร้าน
Sun conure clean cheek lovebird หงส์หยก cockatiel กระตั้วก็ช่วยไม่ได้หรอกพวกเขาเป็นนักข่าวเฉย
ตอนนี้เสียหายไปเท่าไหร่
เป็นล้าน
หมดตัวเลยไหมแม่
เพราะของมันจะส่งวันอาทิตย์นี้แล้วอยากให้หาล็อกชั่วคราวเพื่อให้ขายของได้แล้วเพื่อต้องใช้หนี้ฟาร์มเขาเอาของเขามาขาย มันต้องหาเงินไปใช้เขาอย่างนั้นเราจะไม่มีเครดิต
ไปหมดเลยไหมคะพี่
โอ้โห เดี๋ยวผมโดนโจมตีอีกว่าทรมานสัตว์สงสารสัตว์ กลัวตรงนี้มากที่สุดเลยอ่ะแต่ผู้ขายน่าสงสารมากเลยนะ
ค่ะเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหมคะ
มันเกิดยากนะ มันเกิดยากมากๆผมบอกเลยผู้ขายอ่ะบางคนมีร้านที่ที่เดียวอ่ะ พอมันไหม้ปุ๊บเขาจะไปทำอะไรกินอ่ะมันพูดยากนะมันได้แต่ทำใจอ่ะ ใช่
เลยครับ
มูลค่าความเสียหาย
จะมีพนักงานตำรวจคอยให้บริการท่านอยู่ครับเชิญทางนี้ได้เลยครับ
ผมประเมินไม่ถูกเลยอ่ะ มัน ผมประเมินไม่ถูกอ่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากโซนเมื่อสักครู่นี้ค่ะทางด้านของโซนนี้ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้นี้ค่ะมีเพียงร้านเดียวเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่ากลุ่มควันแล้วก็ความร้อนจากไฟเนี่ยค่ะทะลุเข้ามาด้านหลังร้านจึงทำให้ร้านเนี่ยได้รับความเสียหายซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านคนบ้างูมีการเลี้ยงแล้วก็ขายงูจำนวนมากเลยนะคะและต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยได้รับความเสียหายไปทั้งหมดของร้านเลยค่ะก็คืองูที่อยู่ในร้านในนี้กว่า 400 ตัว ตายหมดเลยค่ะ ซึ่งทางด้านของคุณกิมเจ้าของร้านเนี่ยได้เปิดเผยกับเราด้วยนะคะบอกว่าความเสียหายที่ประเมินไว้คร่าวๆเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 5 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เห็นว่าร้านพี่คือโดน
100% ค่ะ
100%
ใช่
โอ้ทั้งที่อยู่ฝั่งนี้
ใช่
โดนได้ไงคะพี่
มันทะลุมาจากข้างหลังค่ะ ที่ตายส่วนใหญ่เลยก็คือตายเพราะว่าร้อน
อ๋อแบบควัน
ใช่ ควันแล้วก็ร้อนด้วยค่ะ
อืม
ก็จะเห็นจากกล่องมันละลาย
งูที่ร้านมีกี่ตัวได้อะพี่
เราคิดประเมินคร่าวๆสักประมาณ 400 ประมาณ 5.5 ล้านค่ะ
5 ล้าน 5
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าแบบพี่แบบผูกพันเขาเนาะถ้าบอกอะไรเขาได้
ก็จริงๆบอกไปแล้วแหละ ก็แบบ คือเรามาไม่ทัน เพราะว่าไฟมันใช้เวลาไวมาก เห็นเขาแจ้งมาว่าประมาณ 10 กว่านาที คือมันไปทั้งหมดเลย มันมาจากข้างหลังแล้วมันพุ่งมาข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เหมือนเขาพยายามจะมุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ
กลัวกลัว
อุ้ย
ใช่ ตัวด้านล่างหลายตัวใช่คือเนี่ยค่ะเขาจะขดแบบยิ่งเป็นกลม
อ๋อยิ่งขดเลย คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยทำให้มีสัตว์เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยนะคะมีทั้งงูนกแมวหมารวมไปถึงไก่แล้วก็ปลาค่ะแต่ในความโชคร้ายเนี่ยก็ยังมีผู้รอดชีวิตค่ะเพราะว่าด้านหลังของพีทเนี่ยค่ะมีไก่ที่รอดออกมาจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้เอาไว้ได้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเดียวนะคะแต่มีเป็น 10-20 ตัวเลยซึ่งต้องบอกว่ามีบางตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณด้านหลังของพวกมันค่ะหลังจากที่โดนไฟทำให้ตัวขนเนี่ยหลุดลอกออกไปนะคะ เนี่ยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลโดยมีการนำกลูโคสผสมกับน้ำนำมาให้พวกมันกินค่ะเพื่อที่จะได้มีเรี่ยวมีแรงหลังจากที่เผชิญกับเหตุเพลิงไหม้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยสร้างความสะเทือนใจให้แก่คนรักสัตว์เป็นจำนวนมากเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าอยากจะให้เกิดขึ้นแต่ในเมื่อเกิดแล้วเนี่ยค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานต่างๆก็ต้องมีการออกมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาเหล่าผู้ประกอบการเพราะพวกเขาเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งหากินเดียวบางคนถึงกับหมดเนื้อหมดตัวหมดไปเป็นล้านแล้วจะมีมาตรการเยียวยาพวกเขาอย่างไรบ้างรวมไปถึงหลังจากนี้จะมีการจัดหาพื้นที่ให้พวกเขาได้มีการใช้ทำมาหากินชั่วคราวหรือไม่อย่างไรเนี่ยเราคงต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะ
ลอตเตอรี่พลัสลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่ 1 ทุกงวด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ